YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น Starbucks คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง Starbucks ในคลิปนี้นะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ เราจะเริ่มจากการนะครับ บอกสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยควรหาหรือตัวไหนไม่ต้องหาบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มหยิบจากตัวละครด้านล่างเนี่ยต้องอธิบายเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวละครทุกตัวนะครับที่อยู่ในเกม Anime Adventure นะครับล้วนเล่นได้ทุกตัวนั่นเองนะครับมันเหมือนเกม All Star Anime Last Stand Anime Vanguard ทุกเกมนะครับตัวละครเก่าๆตัวละครที่มันเก่าไปแล้วหรือว่าไก่ๆที่น้องๆเรียกกันเนี่ย damage ไม่เก่งจะหาตัวดีๆ สุดท้ายแล้วถ้าน้องๆเข้ามาเล่นใหม่นะครับก็แน่นอนเลยมันเล่นได้นะครับแต่ก็เหมือนเดิมครับผมเข้าใจว่าน้องๆจะต้องหาตัวละครที่มันเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ต้อง meta อยู่แล้วนั่นเองครับก็เหมือนเดิมครับถ้าคุณอยากจะเล่นนะครับหรือว่าอยากจะ มี ไอ ดี ที่ดีนะครับก็แนะนำว่าให้เติมกับร้านค้าต่างๆนานานี่เลยครับไม่ว่าจะเป็น Starbucks นะครับหรือว่า Crystal Shop นะครับก็จะเป็นร้านค้าที่ดีนั่นเองครับทำให้ทุนนั้นมี ไอ ดี ดองเพชรหรือว่า ไอ ดี ตัวระดับ Mythic นะครับได้ง่ายเลยก็อย่าลืมไปทักหาร้านค้าเหล่านี้ด้วยเช่นกันแล้วกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับตัวสปอนเซอร์หลักของเรานะครับตัว ยู จี Cloud นะครับหรือว่าตัว ยู จี Phone นะครับที่ทำให้เรานั้นเล่นมือถือได้ง่ายนะครับปล่อยฟาร์มได้สบายๆนั่นเองแล้วกันนะครับก็อย่าลืมไปโหลดนะครับหรือว่าเติมแพ็กเกจง่ายๆให้ซื้อด้วยเช่นกันแล้วกันนะครับมาเริ่มกันเลยครับเหตุผลที่ผมไม่เอาตัวละครเข้าไปจัดในตรงนี้ก่อนเนี่ยเพราะว่าผมจะต้องทำหลายอันนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับในระบบ Infinity นะครับการลงหอคอยนะครับ Weekly Tournament หรือรวมแต่ตัว Event หรือว่าการเล่น Overall ทั่วๆไปว่าตัวไหนมันเล่นได้ง่ายบ้างนะครับคือคลิปนี้เนี่ยมันจะต้องพูดนานหน่อยนะครับเพราะว่ามือใหม่จะต้องเข้าใจว่าหลังจากนี้คุณจะต้องเจออะไรยังไงบ้างและคุณอยากจะไปทีละโหมดทีละโหมดเนี่ยคุณจะต้องไปดูคลิปไหนบ้างนั่นเองนะครับผมแบ่งหมวดหมู่ไว้แล้วแต่ว่าจะพยายามค่อยๆลงทีละคลิปทีละคลิปนั่นเองครับซึ่งตัวละครแต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนั่นเองครับอ่ะพูดกันมาค่อนข้างนานนะครับรวมๆก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีโดยประมาณมาเริ่มกันเลยครับโดยเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมลืมเพิ่มอีกอันนึงนะครับเอ่อไม่ไม่ต้องเพิ่มหรอกเดี๋ยวผมจะลากขึ้นเลยแล้วกันเนาะไอ้พวกตัวข้างล่างเนี่ยเราทิ้งไปหมดเลยสำหรับตัวมือใหม่นะครับเราจะหาแค่ตัวละครสำคัญสำคัญเท่านั้นเพราะน้องๆเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะ เล่นมันเยอะนั่นเองครับเราจะเริ่มจากตัวแรกเลยครับมือใหม่ครับโนบาระเป็นตัวละครระดับ Legendary ครับที่สามารถเล่นได้ดีแล้วก็เล่นได้ง่ายนะครับใครที่หาตัวละครตัดเลือดไม่ได้โนบาระเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็เก่งที่สุดในบรรดาตัวระดับ Legendary นะเอาง่ายๆเลยแค่นั้นจบแค่นี้เลยครับส่วนตัวละครระดับ Legend ตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างบลูมาเนี่ยมันจะเป็นตัวฟาร์มแล้วก็ตัว support นั่นเองครับตัวเวนดี้เนี่ยจะเป็นตัว support ที่ช่วยในเรื่องของการ buff เวทในช่วงแรกสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าเล่นในระยะยาวเลยคือเล่นได้ดีนั่นเองครับต่อมาเลยตัวอย่างเออร์วินนั่นเองอยู่นี่ครับก็จะเป็นตัวกายภาพ buff ที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยนั่นเองครับเรื่องการวน buff เนี่ยผมมีการวน buff นะไม่ใช่บน buff นะครับเรื่องการวน buff เนี่ยมีคลิปสอนไปแล้วก็สามารถไปหาดูเพิ่มเติมได้พิมพ์ไปเลยครับว่าวน buff เจ็ดโอซ่าก็สามารถเจอได้แล้วด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับต่อมาเลยอ่ะสปีดวากอนผมลืมเอาเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นลืม add เข้ามาครับก็จะเป็นตัวฟาร์มที่ดีหนึ่งตัวครับถ้าถามว่าระหว่างบลูมากับสปีดวากอนเนี่ยตัวไหนฟาร์มได้ดีกว่ากันครับสปีดวากอนจะเหมาะกับการฟาร์มนะครับหรือว่าการเล่นนะครับด่าน story นะครับหรือเอาง่ายๆครับสิบห้า wave เนี่ยสปีดวากอนตัวเดียวเหลือๆเล่นง่ายกว่าครับแต่ว่าถ้าเป็น สิบหก หรือว่า ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เป็นต้นไปเนี่ยเล่นบลูมากับสปีดวากอนคู่กันไปเลยครับจะดีที่สุดนั่นเองครับแต่ถามว่าสองตัวนี้ต้องหา golden ไหมมันจำเป็นต้องหาแต่คุณไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นะแต่เอาจริงๆคือสุดท้ายแล้วอ่ะไม่มี buff อะไรเลยก็เล่นได้นั่นเองครับเพราะว่าเกมมันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับมันมี buff บนหัวมันมีธาตุอะไรเงี้ยมันเล่นง่ายแล้วแต่ว่ามือใหม่เข้ามาเนี่ยตัวละครเริ่มต้นจะมีประมาณนี้นั่นเองแล้วกันนะครับต่อมาครับเรามาไล่เรียงกันเลยครับสำหรับตัวละครระดับ mythic เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างครับเริ่มกับตัวแรกๆเลยแล้วกันเนาะผมจะให้ดูเป็นบางตัวแล้วกันตัวที่ผมพูดข้ามไปไม่ต้องตกใจนะมันก็คือไม่เก่งแล้วแต่ว่าถ้าน้องๆได้มามันยังพอเล่นได้อยู่แต่ว่าผมจะพูดแค่บางตัวเท่านั้นครับเช่นกัตนะครับเบอร์เซิร์กตัวนี้นะครับถามว่าเก่งไหมมันเก่งนะครับแต่ว่าน้องต้องลงกลับไปหาตัวเก่าๆนะครับมันเป็นตัวที่เก่าแล้วไม่แนะนำให้หาแล้วนะตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะยังเก่งอยู่ใครที่มีตอนนี้เนี่ยเป็น unique มันเก่งอยู่เหมือนเดิมครับมันเล่นได้ครับแต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าต้องกลับไปหากัสไหมผมมองว่าไม่จำเป็นแล้วนั่นเองครับสำหรับมือใหม่เนาะแล้วก็การหา unique เนี่ยมันเหมาะกับการหา unique กับตัวละครใหม่ๆแล้วนั่นเองครับหมายความว่ากัสเนี่ยไม่จำเป็นแล้วนั่นเองครับต่อมาครับตัวละครโกคูเนี่ยมันคือตัว meta hybrid นะครับมันยังคงอยู่ใน meta แล้วยังมี potential หรือว่าศักยภาพตัวละครเนี่ยที่สามารถที่จะ evo ไปตัวละครที่เรียกว่าอ่าเป็นเบจิโต้ได้นะครับก็คือมันยังเป็นตัวละครที่เก่งแต่มันมีดอกจันใหญ่ๆเลยครับว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องการ unique นั่นเองครับขอแค่ง่ายๆเลยถ้าไม่มี unique เนี่ยมันเล่นได้แต่มันจะค่อนข้างเอ่องอมนะครับหรือว่าค่อนข้างกากนั่นเองเพราะว่าหลายๆคนมักจะไปเปรียบเทียบกับคนที่มี unique อยู่แล้วหมายความว่าก็คือถ้าคุณจะไม่ได้หา unique มันไม่ต้องสุ่มเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวหลังๆมาเนี่ยมันเล่นได้ค่อนข้างง่ายแล้วแต่ว่าผมใช้มันเป็น meta heal และไฮบริดถ้าคุณได้มันมาแต่ประเด็นคือมันเป็นตัวละครที่ evo ค่อนข้างเหนื่อยครับผมจึงไม่แนะนำให้มันเป็นตัวละครมือใหม่นะครับโอเคเนาะที่ลากขึ้นไปพอให้เข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะมองว่าเบจิโต้โกคูเบจิต้ามันเล่นง่ายเฮ้ยมันต้องมี unique คือคุณมองที่ปลายทางไงแต่ว่าระหว่างทางที่คุณจะเล่นตัวพวกนี้คุณต้องไปนั่งฟาร์มหาของ evo นู่นนี่ผมจึงไม่แนะนำให้เล่นนั่นเองแล้วกันนะครับมาต่อไปเลยครับตัวละครอื่นๆตรงนี้ข้ามหมดเลยยาวๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่ไม่มีตัวแถวนี้เออที่จะเล่นเลยนั่นเองละกันนะตามนั้นเลยอีมิลงอีมิเลียผมจะพูดข้ามนะครับฟรีเลนเนี่ย มือใหม่ก็ถือว่าเล่นได้นะ ผมให้เป็น meta heal hybrid แล้วกัน เพราะว่ามือใหม่เนี่ยเข้าไปเล่นอีเวนต์ง่ายครับ ใช้ตัวละคร mythic นู่นนี่เข้าไปเล่นง่าย เก็บอีเวนต์เก็บอะไรง่ายหรือว่าในอนาคตนะครับ คุณ trade กับคนอื่นได้ หรือว่าคุณไปหาตังค์ซื้อมาเนี่ยนะครับ สักตัวละ ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท ตัวนี้ก็สามารถแบกได้แล้วในวันที่มัน trade ได้ แต่ว่าในวันที่ผมอัดคลิปตรงนี้ยัง trade ไม่ได้นะครับ แต่ถือเป็นตัวละครที่เล่นง่ายสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองครับ ต่อมาเลยเอมิเลียปล่อยผ่านเลยครับ ตัวอื่นปล่อยผ่านนะเบจิโต้ผมปล่อยผ่านเลยนะครับ อย่างที่บอกคือมันต้อง EVO ไหนจะต้อง EVO บีต้าแล้วก็โกคูด้วยผมปล่อยผ่านเลยนะ ถือว่ารู้กันนะครับ ตัวอื่นตรงนี้ปล่อยผ่านให้หมดนะครับกีฟิตไม่ต้องสนใจ เพราะว่าคุณจะต้องใช้เวลาในการทำนาน ผมเน้นที่ว่าคุณเล่นง่ายนั่นเองครับ มาครับ ตัวที่เล่นง่ายตัวมือใหม่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ มันจะเป็นตัว meta Heal and Hybrid ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าระหว่างฟรีเลนกับน้องพึ่งตัวไหนเก่งกว่าฟรีเลนเก่งกว่านะ แต่ว่าด้วยศักยภาพของตัวละครแล้วเอาที่ว่าเล่นง่ายๆ แล้วว่าเล่นตัวเดียวมันจบแล้วเล่นแบบผ่านทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น story ตั้งแต่ต้นจนจบณตอนนี้นะครับน้องพึ่งเล่นได้ดี หอคอยตั้งแต่ชั้นที่ หนึ่ง จนถึงชั้นที่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ กว่า น้องพึ่งบวกกับตัว buff เออร์วินเล่นได้ดีครับ สรุปก็คือน้องพึ่งเป็นตัวละครที่สามารถผ่านได้เกือบทุกคอนเทนต์นะครับเล่นได้ง่าย แต่เดี๋ยวมันจะมีตัวใหม่ที่เข้ามาเก่งกว่านี้นั่นเองครับที่ชื่อว่าอิลิเซียนั่นเองแล้วกันนะครับอ่ะไล่เรียงกันต่อไปครับกอสคุงนะครับถือเป็น meta กาวนะครับที่แนะนำว่าต้องหานะตอนนี้มันจะมีตัวละครอย่างอิทาจิเนี่ยไม่ควรหาแล้วมันเก่าไปแล้วครับถ้าจะหาตอนนี้ตัวละครที่ตีเป็นกล้วย และตีเผาไหม้ไม่ใช่ไฟดำนะครับเน้นว่าเป็น damage แรงเป็น damage burst เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งในความสามารถถ้าคุณอัปเกรดขั้นที่ หก ไปแล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนาะมันจะทำให้ damage ตัวนี้เนี่ยคูณ สามเลยนั่นเองเอาเป็นว่าสมมุติว่ากอสคุงตีอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ คุณคูณ สาม เข้าไป มันก็จะกลายเป็น สามแสนนั่นเอง แต่ว่าตัวเลขที่มันแสดงก็คือ หนึ่งแสนนั่นเองครับ หมายความว่าตัวนี้เป็นตัว burst damage ภาคพื้นที่ดีมากๆเลยนั่นเองแล้วกันนะครับ ก็แนะนำไว้หาเข้ามาแล้วกันเนาะส่วนตัวอื่นก็ปล่อยทิ้งไปนั่นเองนะ ตรงนี้ก็ทิ้ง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 ให้หมดเลย ไม่มีอะไรแล้วนะครับคิงคิริโตะนู่นนี่อะไรทิ้งให้หมดเลยนะครับ ไล่หา อ่ะต่อมาครับลีฟ่าตอนนี้มันไม่ใช่โมเดลแบบนี้หรอก แต่ว่าถามว่ามือใหม่ควรจะมีไหมมันเป็นอีกขั้นหนึ่ง ที่ควรจะต้องหานะครับ แต่ว่าคุณก็จะงอมหรือว่าเบื่อในการที่ต้องไปลง Legend Stage นู่นนี่ในการ evo ตัวละคร สรุปก็คือมือใหม่บอกให้รู้ไว้ครับว่าสุดท้ายในอนาคตคุณต้องมีอยู่ดีนะครับตัวนี้แต่ว่าตอนนี้ใช้ตัวละครอย่างเวนดี้ไปก่อน ผมจึงเอาตัวนี้ทิ้งลงมานั่นเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ขยับขยายต่อไปเรื่อยๆเลยครับ รอเหมือนกันครับ จริง ๆ เราพูดข้ามได้นะ แต่มันเป็นตัวฟาร์มที่ผมไม่อยากให้ข้ามจริงครับ ตัว support ที่ดีครับ ไม่จำเป็นต้องหา buff อะไรให้มันแล้ว หรือว่าเต็มที่ก็คือ sniper ให้มันครับ unique ได้มาอะไรก็ไม่ต้องรีก็ได้ แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่เหมาะกับคอนเทนต์ในอนาคต เดี๋ยวตัวนี้ผมจะพูดในอนาคตด้วยเช่นกันอ่ะผมจะพยายามเริ่มข้ามตัว support ที่มันดีๆแล้วนะ ตรงนี้มือใหม่ดูแค่นี้ก่อนนั่นเองครับ แค่นี้ก็เล่น story ผ่านทุกอย่างทั้งหมดแล้วนั่นเองแล้วกันนะครับโบลี่ตัวอวยทิ้งไว้ก่อนเลยแล้วกันเนาะอ่ะต่อมาครับสกาโมโตะเดย์นะครับเหมือนเดิมครับเป็นตัวละคร meta กายภาพที่เก่งมากๆนะครับธาตุลมเนาะแน่นอนเลยถ้าเป็นมือใหม่เข้ามานะตอนนี้เนี่ยอีเวนต์ก็เล่นง่ายแล้วอะไรก็เล่นง่ายแล้วรวมถึงมันเป็นตัวละครที่คล้ายๆตัวละครอย่างฟรีเลนด้วยเช่นกันครับมันจะ trade ได้ในอนาคตครับแล้วใครที่เบียวตัวละครตัวนี้หรือว่าชื่นชอบตัวละครตัวนี้ สามารถหามาได้ครับเป็นตัวละครภาคพื้นตัวลมที่ดีมาก ส่วนรายละเอียดตัวละครไปดูที่คลิปรีวิวได้เลยเช่นกันนะครับ เรื่องต่อมาครับ ทิ้งยาวๆครับไม่มีเลยเลยอ่ะไอดอลอันนี้ยังไงก็ต้องหานั่นเองครับ เพราะไอดอลเนี่ยถือเป็นตัวละครต่างหากนะครับที่จะมีความสามารถในการที่อ่ะถ้า อี โว แล้วเนี่ยจะช่วยในการที่เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะเออไม่สิเพิ่ม damage แล้วก็ลดตังในการอัปเกรดนั่นเองครับสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าคุณมี golden เนี่ยจะสูงสุดถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองถามว่าต้องหาว่า golden ไหมต้องมีไหมไม่ต้องมีครับไม่จำเป็นครับหรือว่าถ้ามีมันก็จะเหมาะกับตัวละครในอนาคตข้างหน้า ซึ่งไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าตัวละครที่อัปเดตแพงมากๆ และต้องใช้โกไอ้เจ้าตัวนี้เล่นมันจะเห็นผลนะยิ่งอัพแพงไอ้ลด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์กับ ยี่สิบอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเห็นผลนะครับห่างแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ก็เห็นผลนั่นเองแล้วกันนะครับโอเคเนาะต่อมามีตัวไหนอีกไหมนะฮะหาไปเรื่อยๆเลยอืมอันนี้ก็คือต้องไล่หาเหมือนกันนะครับเอออ่ะก็น่าจะหมดแล้วตรงนี้นะครับอ่ะเจ้าตัวซอมเบอร์นะครับน้องเลื่อยเนี่ยก็เอามาเล่นได้นะครับก็เหมือนเดิมมันเป็นตัวอีเวนต์แต่ว่าผมจะข้ามเลยเพราะว่าเดี๋ยวแบบตัวนั้นนะพี่เป็นไงพี่ตัวนี้เป็นไงผมพยายามจะข้ามให้น้องๆมี choice นะครับที่เลือกได้สั้นที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนั่นเองครับต่อมาฮะเราเริ่มมาตัวละครตัวใหม่ๆแล้วนะครับก็คือพวกอาโกนี่นู่นนี่มันเป็นตัวลับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ยวันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ J E J E J E เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ ทิ้งเลยข้ามเลยเพราะว่าคุณเพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นใหม่ คุณยังไม่มีตัวละครที่จะไปแบกด่าน หรือว่าพอจะไปหาตัวละครมันได้ครับหมายความว่าข้ามยาวๆนะครับแต่ว่าถ้ามีเงินก็ไปซื้อโฮมูระมาแต่โฮมูระก็เริ่มจะตก meta แล้วไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับอ่ะข้ามต่อไปมีตัวไหนอีก หาก่อนนะครับมันก็ต้องไล่ไอนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยมือใหม่อย่าเพิ่งไปหา แล้วก็ตัวละครมันเริ่มเก่าแล้ว ถามว่ามันเก่งไหมเก่งครับ ถ้าเป็น unique นะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ unique ไม่มีใครเล่นครับ พูดอย่างนี้ละกันเนาะแต่มันเล่นได้ไม่มี unique มันเล่นได้ทุกตัวนะต้องพูดงี้แต่ว่าน้องๆมักจะถามหา unique ตลอดเวลานั่นเองครับอ่ะตัวอีกหนึ่งตัวครับสำหรับคนที่มีตังค์ละกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว meta heal แล้วก็ไฮบริดครับสำหรับ Amber Umbra นะครับหรือว่าซิดคังนิโนนั่นเองครับ ตัวนี้เก่งและตอนนี้หาไม่ได้แล้วก็ต้องซื้อจากคนอื่นเขาเท่านั้น ราคาก็ถือว่าก็ถูกอยู่ผมไม่ทราบหรอกราคาเท่าไหร่ก็ต้องไปดูที่ราคาตลาดนะครับ เป็นตัวตี True Damage ที่เล่นได้ง่ายครับคำว่า True Damage คือ Damage จริงนั่นเองครับไอ้คำว่า Damage จริงมันไม่ได้แปลตรงตัวว่า Damage จริงนะ True Damage คือ Damage ดำที่เวลามี monster นะครับที่มีโล่นะครับเป็นสีแดงและสีฟ้า สีแดงคือการกายภาพและสีฟ้าคือการเวทมนต์นั่นเองครับไอตัวนี้จะไม่โดนลดทอน damage ครับสีฟ้า โล่สีฟ้าคือถ้าตัวเวทไปโจมตีมันจะโดนลดทอน damage ตามตัวเลขที่บอกไปก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปเนาะส่วนโล่สีแดงตัวกายภาพไปตีมันก็จะโดนลดทอนกายภาพนั่นเองแต่ว่าถ้าตัวสีฟ้าหรือว่าตัวเวทเนี่ยไปตีโล่แดงมันก็เข้า damage เวทเน้นๆนั่นเองครับตัวกายภาพไปตีโล่ฟ้าก็เข้า damage เน้นๆมันเหมือนกับตัวนี้เลยครับมันเป็นตัว damage ดำครับมันตีไม่ใช่ว่าไม่สนโล่หรือว่าไม่สนป้องกันนะครับมันแค่ไม่ได้ตีโดนโล่ฟ้าและโล่แดงนั่นเองนะครับหลายๆคนมักจะเข้าใจว่ามันตีไม่สนป้องกันมันตีทะลุโล่จริงๆแล้ว damage ดำไม่ใช่ครับมันเป็นตัวละครระดับพิเศษครับที่ว่าไม่ใช่ทางกายภาพและก็ไม่ใช่ทางเวทมนต์ครับหมายความว่าตัว buff อย่างเออร์วินและก็เวนดี้เนี่ยมันไม่สามารถ buff ตัวนี้ได้นั่นเองครับแต่ว่าตัว buff overall ตัวทั่วๆไปเนี่ยจริงๆผมลืมไปหนึ่งตัวมันจะมีตัวซากุระ rare ด้วยไม่ได้ใส่เข้ามาในนี้เนาะมันก็จะคล้ายๆโอชินะครับสามารถ buff ให้กับตัวละครตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเนาะประมาณนี้ก็ถือว่าควรจะมีเอาไว้นะครับสำหรับตัว True Damage ตัวนี้ก็ใครที่เป็นมือใหม่ก็สามารถไปหาซื้อได้เพราะราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับต่อมาฮะตัวอื่นเลยทิ้ง เรามาเริ่มตัวอัปเดตใหม่กันครับอัปเดตใหม่เลยนะล่าสุดเลยนะครับมีอะไรบ้างครับอย่างเช่นตัว Battle Pass ครับเป็นตัวที่เหมาะมากกับตัวละครมือใหม่นั่นเองครับเอาจริงๆผมก็ยังดันไม่สุดนะเนาะแต่ว่าตัวละคร Battle Pass เป็นตัวที่เหมาะกับมือใหม่ที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นตัวระดับ Mythic แล้วคุณก็เล่นได้ง่ายยิ่งถ้าคุณเติม Game Pass นะครับเติมเข้ามาปุ๊บพอคุณได้ของ Evo นะครับนั่นแหละมันก็จะ Evo แล้วมันก็จะเก่งแต่เก่งในระดับที่ใครๆก็มีได้นั่นเองครับซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้เติม Battle Pass คุณสามารถหาของ Evo กับ Bills Beru นะครับที่หน้า Evo ได้เลยไปที่ตัว Craft นะครับมันจะมีตัวของ Evo ตัวนี้อยู่นั่นเองครับก็ไล่ๆหากันดูนั่นเองเนาะถามว่าเก่งไหมผมไม่รู้ว่ามันเป็น Meta Heal หรือว่า Meta Hybrid แต่ว่าทุกตัวละครที่เป็นตัว Battle Pass มันเป็นตัวละครที่เล่นได้สำหรับมือใหม่นั่นเองครับต่อมานะครับ Demi Human หรือว่าผมเรียกว่าลุง A แล้วกันนะครับโดยตัวละครอย่างลุง A เนี่ย เป็นตัวละครที่ meta Heal and Hybrid แล้วกันนะครับแต่ผมจะให้ประมาณนี้เก่งกว่าน้องพึ่งไหมมันเก่งกว่านะครับในเรื่อง damage แต่ว่าเรื่องการเล่นง่ายน้องพึ่งเล่นง่ายกว่าผมจึงให้น้องพึ่งเนี่ยเหมาะกับ tier มือใหม่ตรงนี้แล้วกันนะครับมันไม่ได้เป็นตัวละคร end game ขนาดนั้นแต่ว่าเจ้าตัว Demi Human หรือว่าลุง A ตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆนะครับแต่มันตีช้าหมายความว่าตัวมันต้องเหมาะมากควรหาไหมก็ไม่ควรขนาดนั้นแต่ว่ามันต้องใส่เข้ามาเพราะเป็นอัปเดตล่าสุดนะเนาะผมจึงต้องใส่ว่าทุกตัวละครมือใหม่ควรหาตัวไหนตัวอัปเดตล่าสุดหรือว่าตัวก่อนอัปเดตมันโอเคแต่แค่ว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันเพิ่ม rate up ทำให้ตัวละครเหล่านี้มันมีโอกาสสุ่มได้ง่ายนั่นเองครับผมก็เลยจึงไว้ตรงนี้นั่นเองครับก็คือถ้าได้มายังไม่ต้องรีบปั้นก็ได้เนาะมันไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกนะครับต่อมานะครับตัวนี้เลยฮะเอลิเซียครับมันคือตัวละคร meta เรียกจริงว่าจริงๆมันต้องเพิ่มอีกอันเนาะเป็น meta summon นั่นเองครับแต่ว่าคือผมก็ให้อยู่ตรงนี้ละกันคือมันมี unique มันเก่งมากนะครับไม่มี unique มันก็เล่นได้มันเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับสาย เอ เอฟ เค นั่นเองครับมันมีทั้งแมงกะพรุนแล้วก็ผมเรียกว่าเออมังกรละกันนะครับจะเรียกว่าอสุจิก็ยังไงอยู่นะครับเรียกว่าเป็นปลาไหลแม่เออเป็นปลาไหลก็ได้นะครับคือผมมองว่ามันเก่งอ่ะมันคือผมเป็นคนที่ชอบเล่นตัวละครสาย summon สาย เอ เอฟ เค อยู่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ยนะครับจนถึงอัปเดตยี่สิบเลยนะครับ เป็นเวลา สิบเก้า อัปเดต เออร์วินยังคงเป็นตัวละครฟาร์ม เอ เอฟ เค ที่ดีที่สุดอยู่เลยครับ อืม อันนี้พูดจริงนะ ต่อมาครับ อัปเดตนี้มันขึ้นมาแล้วครับ นี่ฮะ ผมให้เป็นโก เออเก่งบวกโกงละกันสำหรับมือใหม่ละกันนะฮะ อ่า ขึ้นมาตรงนี้ละกันเนาะ เก่งบวกโกงครับ Evo ก็ง่ายนะครับ Evo ไม่ยากนะครับ แล้วก็ไม่มี unique ก็เล่นได้ ปล่อยฟาร์ม เอ เอฟ เค ก็สบายครับ ก็แนะนำว่าควรหาเป็นตัวละครแรกๆสำหรับมือใหม่นั่นเองครับสำหรับเอลิเซียนั่นเองอะเนาะ ต่อมานะฮะ อ่า Gambler นะครับ มันเป็นตัวละครสาย support ฟาร์มและมี damage ในตัวด้วย ซึ่งถ้านับรวมๆแล้วอ่ะผมให้มันเป็นฟาร์มเป็น support เนาะเออแต่ว่ามันเป็น damage ได้ดีด้วยนะครับ มันตีแอร์ได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าคุณอัพตันแล้วเนี่ย หรือว่า Evo มันแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีความอ่ะ Evo ปุ๊บขั้นแรกมาเลยนะครับ มันจะมีความสามารถในการที่จะ buff Critical เวทมนต์นะครับ แล้วก็ Critical กายภาพถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองครับ หมายความว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นได้ทั้งกายภาพและเวท ใช้กับทีมใครก็ได้ดีหมดเลยนั่นเองครับ แต่มันไม่สามารถ buff Critical ให้กับตัวที่เป็น damage สีดำได้หรือว่า True Damage นั่นเองครับ โอเคเนาะ เป็นตัวละครที่ดีควรหามาเล่นใน ไอ ดี นะครับ ถ้าคุณต้องการ buff แบบดีๆ นอกจาก buff กายภาพหรือ buff เวทแล้ว ตัวนี้ยัง buff ให้ทีมตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ใช้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมมันคือโอกาส critical แล้วกัน แต่ว่า damage critical ในเกมนี้เนี่ยทุกตัวละครนะครับจะนับที่ หนึ่งจุดห้า นั่นเองครับ ยกเว้นรีไวเนาะรีไวจะเป็น สอง นั่นเองนะครับ แค่นั้นเลยนะฮะ โอเค ต่อมานะฮะ ตัวเอ่อ Shadow Sorcerer นะครับ หรือว่าเมงูมิ เจ้าตัวมโหรากาของเรานะครับ ผมให้เป็นเก่งบวกโกงแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นหลังตัวนี้ไม่ได้หมายความว่ามันกากกว่าตัวนี้นะครับ ผมให้เป็นความเล่นง่ายกว่านั่นเองเนาะ ตัวนี้เนี่ยกับมือใหม่เนี่ยก็แนะนำว่าให้หาครับ มันเป็นตัวละคร summon อีกแล้ว เหมือนอัปเดตนี้เข้ามาเป็นตัวละคร summon เลยนั่นเองครับ มโหรากาลองไปดูรีวิวได้นะครับ คุณจะได้รู้มันเก่งยังไง เอาเป็นว่ามันเก่งและโกงนะอัปเดตนี้มือใหม่เล่นได้ดีครับ ควรหา unique ครับ ไม่มี unique buff อะไรก็เล่นได้ จะเป็น ดี วาย ก็โอเคนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเป็น unique เนี่ยมันจะเสกมโหรากาได้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวละครมันเองก็เอามาวางได้ด้วย ก็คือตัวเมงุมิ มีความสามารถนะครับ เป็นได้ทั้ง damage และก็ support นะครับ ก็คือทำให้ตัวเวทนั้นตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียกว่าเป็น damage curse นั่นเอง ก็คือเป็นแปะ debuff แหละ เป็น curse จะคงอยู่กับบนหัวมอนนั้นประมาณ สามถึงสี่ วินาทีนั่นเองครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ช่วย buff ทีมเวทได้ดีมากๆ รวมถึง buff ตัวมโหรากาได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับ เพราะมโหรากาตีเป็นเวทนะเนาะอ่ะแล้วลืมไปนะครับมโหรากาเนี่ยช่วยในเรื่องของการแบบอ่ะได้รับ buff เวทด้วยนะครับ buff เอ่อรับ buff ไอดอลด้วยแล้วก็รับ buff ของกีฟิตได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาฮะตัวละครอย่างตัวนี้ฮะผมให้เป็นตัวละครตัวโกงอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ถามว่ามันเก่งยังไงก็รีวิวมีแล้วก็ อืม slow ได้นะครับ แช่แข็งได้นะครับ ประมาณนั้นเลยหยุดเวลาได้คือหยุดเวลากับแช่แข็งเนี่ยมันนับเป็นอันเดียวกันนั่นเองอะเนาะแต่ว่าถามว่าเก่งที่สุดไหมไม่ใช่ครับ แต่มันเป็น ดี พี เอส ที่ดีครับ ดี พี เอส คือ damage ต่อวินาทีครับถามว่าไอ้ damage ต่อวินาทีเนี่ยมันนับเป็น skill กดไหมมันนับเป็นอะไรมันนับทุกอย่างเลยครับมันคือ damage ที่ทำได้ต่อวินาทีนะต้องเข้าใจอย่างนั้นด้วยนะครับซึ่งลูเคียเนี่ยมันทำหน้าที่ในการ slow ได้และก็แช่แข็งได้แต่ แต่นะครับมัน slow ได้ไม่เก่งเท่าตัว slow แท้ๆครับและมันหยุดเวลาได้ไม่เท่าตัวที่หยุดเวลาแท้ๆนั่นเองครับถ้าผมเทียบกับตัวละครอย่างโฮมูระนะครับและตัวละครที่ slow อย่างเช่นเอมิเลียจีรยะหรือตัวละครอื่นๆอย่างอาซีเลนอะไรอย่างเงี้ยพูดตรงๆเลยนะ ตัวเนี้ย slow ได้เก่งไม่เท่าแต่มันเป็นตัวที่เป็น Full เอ โอ อี นะครับที่สามารถ slow แล้วก็หยุดเวลาได้หรือว่าแช่แข็งนะครับตามนั้นเลยซึ่งมันจะเป็นจะต้องมีหลอดด้วยแนะนำว่าให้ไปดูรีวิวตัวนี้เต็มๆดีกว่าแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะผมทำคลิปไปแล้วแต่ผมใช้เป็นเก่งและโกงแล้วกันซึ่งถ้าเอาง่ายๆเลยสำหรับคนขี้เกียจเล่นมือใหม่ได้มาคือเล่นง่ายแต่ประเด็นคือมือใหม่เนี้ยผมยังไม่ค่อยอยากให้หาไงเพราะว่าก่อนที่คุณจะไปหาตัวนี้เนี่ยคุณก็จะต้องมีตัวละครก่อนหน้านี้เหล่านี้ก่อนคุณถึงจะลงดันได้ง่ายครับเพราะ dungeon ไม่ได้ยากครับขอแค่มีตัวละครตั้งต้นไว้ก่อนแต่ผมจะไว้ตรงนี้ละกันนะครับ โอเคเนาะต่อมานะครับ Successor Killer ครับ อืม เมตากาวแล้วกันนะครับเมตากาวครับผมให้อยู่หลังตัวนี้ละกันนะครับมันอยู่น่าจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับจริงๆมันเก่งนะแต่มันเป็นตัว True Damage ครับอย่างที่บอกมันเป็น damage ดำนะครับมันจึงมีความสามารถในการที่แบบไม่ได้ตีสนกายภาพแล้วก็ตีสนเวทเอาแค่นี้ละกัน ความสามารถอื่นไม่รู้จริงๆครับต่อมาครับซอมบี้ ผมให้มันเป็นตัว support ได้ไหมอ่ะเออจริงๆแล้วมันคือตัวละครที่สามารถช่วย buff นะครับหรือว่า sup ตัวที่เป็น summon ได้ผมให้มันเป็นตัวอยู่ตรงนี้ละกันนะครับโอเคเนาะแต่ว่าผมจะมันเป็นหลังสุดละกันคือมันเป็นสาย sup ที่ มีประสิทธิภาพแค่จริงๆมันก็เก่งแหละมันไม่ใช่ไม่เก่งนะคือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเฉพาะทางไปหน่อยมันสามารถช่วย buff ทั้งตัวละครอย่างมโหรากาได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ได้ด้วยนะครับรวมถึงตัวละครอย่างผมจะเรียกว่าไงดีอะ ตัวละครอย่างเมทัล Knight ก็ได้คือตัวอะไรก็ตามที่เสกอะไรออกมาได้นะครับเหล่านั้นเรียกว่า summon นั่นเองครับเมทัล Knight มีโดรนนะครับก็สามารถช่วย sup โดรนได้ด้วยนะครับหรืออะไรอย่างงี้เนาะเอ้ยมันใช่ตัวนี้ปะวะเออใช่แหละผมจำไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ก็อัดคลิปจนเช้าแล้วนะอ่ะเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปมือใหม่เนาะก็อาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างนานนะครับแต่พยายามจะให้มือใหม่เนี่ยได้เข้าใจถึงตัวละครตรงนี้ทุกตัวครับเฮ้ยแบบมันอาจจะเล็กน้อยคลิปมันนานคลิปมันยาวคือต้องพูดตรงๆนะครับที่มันนานและยาวผมอยากให้น้องๆได้และเก่งจริงๆแต่ว่าถ้าใครจะมองข้ามแค่กองมาดูตรงนี้ก็เอาแค่นี้ละกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะสำหรับคลิป tier list มือใหม่ละกันครับนี่คือตัวละครที่มือใหม่ควรมีในอัปเดต ยี่สิบ นั่นเองครับเดี๋ยวอัปเดตต่อๆไปผมจะพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็พยายามอัปเดตให้มือใหม่ได้เห็นละกันแล้วก็คลิปหน้าๆจะกระชับกว่านี้นั่นเองครับเพราะจะไม่พูดเยอะจะให้เข้าใจแล้วก็จะโยนไปให้ดูในคลิปรีวิวตัวละครต่างๆมันจะได้ไวนั่นเองครับเพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราพูดมาเยอะแล้วมันไม่มันไม่ควรแหละมันควรจะแบบเฮ้ยตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งจบอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะนี่คือคลิปสำหรับมือใหม่ครับ tier list เดี๋ยวคลิปสำหรับลง overall หรือว่าคลิปลงหอคอยหรือว่าคลิปสำหรับสาย เอ เอฟ เค เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้แล้วกันนะครับก็จะแยกย่อยเป็นคลิปไปอ่ะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับยังไงใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ